อาวุธจากเยอรมันหากพูดถึง หรือใครมีครอบครองไว้อยู่ก็ต้องบอกเลยว่ามันเป็นหน้าเป็นตา ทั้งในเรื่องของคุณภาพและที่สำคัญคือแสดงความรวยไปด้วยในตัวได้เลย และวันนี้ผมก็จะพาทุกคนไปดูอาวุธที่ผลิตจากเยอรมัน และเป็นอาวุธที่น่าสนใจมีหลายๆตัวที่เป็นอาวุธยุคใหม่ด้วย ราคาในปีนี้มันจะขึ้นมาที่เท่าไหร่ ไปพบกันกับเจ็ดอาวุธราคาแพงจากค่ายของเยอรมันปี สองพันยี่สิบสาม อันดับที่ เจ็ด ปืนใหญ่อัตราจร Panzerhaubitze สองพัน มีตัวเลขที่ประเมินราคากันในปี สองพันยี่สิบสอง อยู่ที่คันละ สิบแปดจุดห้า ล้านเหรียญสหรัฐ หรือตีเป็นเงินไทยคือ หกร้อยห้าสิบ ล้านบาทไทย ซึ่งนี่เป็นราคาที่เทียบเคียงมาจากการขายในประเทศเยอรมัน และการส่งออกให้กับยูเครน แล้วแน่นอนสำหรับปืนใหญ่ตนนี้มันเป็นของดีและหลายๆประเทศให้ความสนใจอย่างมากๆ และถึงขั้นว่าผลิตโดยบริษัทไรเมทัล บริษัทที่ผลิตเก่งทั้งรถถังและปืนใหญ่พี่ไปมาหมดแล้ว ทำให้มีความเชื่อมั่นในคุณภาพได้อย่างไม่น้อย และแม้จะเป็นยุทโธปกรณ์ที่มีระบบ auto load ให้มาใช้แต่ก็ทำงานเองแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนรถถังหรือปืนกลทั่วๆไปไม่ได้ เพราะสุดท้ายก็ต้องยังมีพลทหารเข้ามายกลูกกระสุนปืนใหญ่ใส่รางเพลิงอยู่ดี โดยการใช้งานของมันหนึ่งคัน ต้องมีลูกเรือมากถึงห้าคน แบ่งไปเป็นคนโหลดกระสุนก็สองคนแล้ว และไฮไลท์เด่นๆของมันนั่นก็คือขนาดของปืนใหญ่ที่มีขนาดใหญ่มากๆถึง หนึ่งร้อยห้าสิบห้า มิลลิเมตร ทุกคนนึกดูนะครับผม คือมันใหญ่กว่าปืนใหญ่เรือประจันบานในช่วงของสงครามโลกครั้งที่สองซะอีกนะ อย่างเรือประจันบานบิสมาร์กหรือยามาโต้ของฝ่ายอักษะ รับรองยิงโดนรถถังหรือรถหุ้มเกราะนั้นเนี่ย โอกาสไปทั้งคันเจาะเกราะเข้าแบบ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แน่นอน หรือไม่ต้องโดนแต่ใกล้เคียงอำนาจของการทำลายล้างก็มหาศาลเลยทีเดียว นี่แหละนะยูเครนต้องการปืนใหญ่กระบอกนี้อย่างมากๆ เดี๋ยวมันมีอัตราการยิงอยู่ที่ สิบ นัดต่อนาที มีระยะการยิงไปได้ไกลสูงสุด สี่สิบ กิโลเมตร ขึ้นอยู่กับประเภทกระสุน และก็เป็นปืนใหญ่ที่สามารถยิงกระสุนแบบขีปนาวุธตามแบบมาตรฐานของนาโต้ได้อีกด้วย
Man, that's right. So I refuse to waste time, man. Yeah, one day it all will be fine, man. Let's go. Gotta commit to the climb. You know we're back with the Guinness, setting records every minute, every track in it.
อันดับที่ หก รถถัง Leopard สอง และยุคนี้มันก็ต้องเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดอย่างรุ่น เอ แปด รุ่นเก่าๆไม่เอาแล้ว โดยมีราคาเริ่มต้นที่ดีลในประเทศเยอรมนีอยู่ที่คันละ สามสิบเอ็ด ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือการจัดซื้อโดยต่างประเทศของนอร์เวย์อยู่ที่ สามสิบห้า ล้านดอลลาร์สหรัฐต่อคัน ซึ่งราคานี้เนี่ยก็ถือว่าโคตรจะแพงเลยนะสำหรับรถถังหากตีเป็นเงินไทยนะครับผม แต่คันละ หนึ่งร้อยสิบ ล้านบาทไทยต่อคันกันเลยทีเดียว ในราคารุ่นเริ่มต้นที่เยอรมันมีแผนไว้ เมื่อเทียบกับรถถังทางฝั่งรัสเซียเนี่ยจะแตะคันละ ห้า ล้านดอลลาร์สหรัฐยังยากเลย และแน่นอนมาในเวอร์ชัน เอ แปด ของเยอรมนี ตัวผมก็การันตีอีกหนึ่งเสียงว่าให้ระบบเทคโนโลยีทางการรบยุคใหม่มาครบเลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นระบบรับรู้สถานการณ์ล่วงหน้าในที่สุดก็ให้มาสักทีก่อนหน้านี้เนี่ยไม่มีมาให้เลยมีแต่ระบบทดลอง ซึ่งระบบนี้ก็มั่นอกมั่นใจเลือกใช้ระบบเทคโนโลยีจากประเทศอิสราเอล มันจะมีความสามารถในการตรวจจับและสกัดกั้นขีปนาวุธที่เข้ามาเพื่อป้องกัน ก่อนจะโจมตีตัวรถถังและหากใครดูตามภาพก็จะเห็นว่าป้อมปืนนั้นมีขนาดใหญ่กว่าเดิมอีกด้วย เพราะมีทั้งการเพิ่มเกราะและกระบอกปืนใหญ่ที่ยาวกว่าเดิมมาให้ มีระบบสื่อสารที่เหนือชั้นคือให้ระบบ Data Link การเชื่อมต่อข้อมูลมาแล้ว และระบบควบคุมการยิงเวอร์ชั่นใหม่ล่าสุดที่เยอรมันพัฒนาขึ้นมาและที่สำคัญคือปืนกลควบคุมได้จากระยะไกลก็มีมาให้ ซื้อมาจบเลยนะครับผมและเครื่องยนต์ที่แรงกว่าเดิม หนึ่งพันหกร้อย แรงม้าตัวเก่าๆของเขาเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย แรงม้า สวยเลยทีเดียวนะ ดูบึกบึนสำหรับรุ่น เอ แปด จากเยอรมันตัวนี้ น่าสนใจเลยนะ เอาจริงๆแล้วเนี่ย อันดับที่ ห้า ปืนใหญ่อัตราจร Boxer อาร์ ซี เอส หนึ่งห้าห้า มีตัวเลขการซื้อขายครั้งล่าสุดที่คันละ สิบสาม ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือตีเป็นเงินไทยคือ สี่ร้อยห้าสิบห้า ล้านบาทไทยนี่ ถือว่าเป็นการพัฒนาเวอร์ชันล่าสุดของปืนใหญ่ Panzerhaubitze สองพัน ในอันดับที่ เจ็ด เลยก็ว่าได้ เวอร์ชันนี้ลดขนาดของตัวปืนให้เล็กลงมีความเบากว่าคล่องแคล่วมากกว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับยุทโธปกรณ์ที่มีราคาไม่แพงมากเกินไป แต่ยังคงคอนเซปต์ตัวปืนขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบห้า มิลลิเมตรเหมือนปืนใหญ่ Howitzer เลย ตามรายงานอ้างว่ามันเป็นปืนแบบเดียวกันอีกด้วยนะครับผม และด้วยความที่มันถูกพัฒนา ระบบปืนตัวนี้เป็นแบบระบบอัตโนมัติเต็มรูปแบบ การโหลดกระสุนไม่ต้องมีพลทหารเข้าไปยกลูกกระสุนใส่ลำเพลิงอีกต่อไป ลูกเรือเพียงแค่สองคน สามารถควบคุมระบุตำแหน่งเล็งยิงเป้าหมายได้โดยอัตโนมัติ โดยมันมีอัตราการยิงต่อนาทีที่ แปด นัด ซึ่งในป้อมปืนสามารถเก็บกระสุนได้สูงสุด สามสิบ นัด โดยกระสุนที่ดีที่สุดสามารถยิงไปได้ไกลกว่า ห้าสิบห้า กิโลเมตร ภายในมีระบบควบคุมการยิงขั้นสูง ระบบรับข้อมูล Data Link ระบบการวางแผนการยิงอัตโนมัติส่วนตัวรถนี้เนี่ยเป็นการออกแบบเกราะผสมเซรามิกความหนาพิเศษ พื้นตัวถังถูกปูด้วยเกราะหนา สาม ชั้น ป้องกันระเบิดแสวงเครื่อง ซึ่งตามที่เยอรมันรายงานอ้างว่ามันสามารถทนทานต่อกระสุนปืนกลเจาะเกราะได้สูงถึงขนาด สามสิบ มิลลิเมตรกันเลยทีเดียวนะ และความทันสมัยของมันยังใช้ในสงครามนิวเคลียร์สารเคมีแก๊สพิษได้อีกด้วย เพราะติดระบบระบายอากาศแบบใหม่เข้าไป และการออกแบบหน้าตาแบบนี้เชื่อมั่นได้เลยว่ามันจะลดการตรวจจับด้วยเรดาร์และความร้อนของฝ่ายศัตรูได้ด้วยนั่นเอง
I ain't never slowing down, keep on going Now I'm never slowing down, 'cause we're blowing up.
อันดับที่ สี่ รถหุ้มเกราะผูมา มีราคาสูงถึงคันละ สามสิบสาม ล้านดอลลาร์สหรัฐตามที่เยอรมนีสั่งอนุมัติการซื้อเข้าไปหรือตีเป็นราคาต่อคันสูงถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านบาทไทยซะอีกนะ ราคาพอๆกับรถถังและเพิร์ดสองรุ่นล่าสุดกันเลยทีเดียว แม้ตามบางแหล่งสื่อจะลงไว้ว่ามันมีราคาต้นทุนต่อคันที่ สิบเก้า ล้านดอลลาร์สหรัฐก็ตาม ถึงว่าประเทศต่างๆที่สนใจหนีหายไปหมดเลยราคามันแพงตามที่สาธารณรัฐเช็กเคยพูดไว้จริงๆโดยมันถือเป็นรถหุ้มเกราะยุคใหม่ที่มีออปชั่นจัดเต็มมาดูดีกว่ารถหุ้มเกราะทั่วไปกว่าทางฝั่งรัสเซียเลยต้องพูดแบบนี้ ห้องลูกเรือมีระบบระบายอากาศสู้ภัยสงครามนิวเคลียร์สารเคมีได้ มีระบบส่งข่ายอิเล็กทรอนิกส์แบบ soft cube และอาวุธประจำกายยังเป็นปืนกลรบเจาะเกราะ เอ ไอ สามสิบ มิลลิเมตรที่เยอรมันรับประกันเลยว่ากระสุนปืนทุกนัดนั้นเป็นแบบเจาะเกราะแรงสูงซึ่งมีอัตราการยิงสูงถึง สองร้อย นัดต่อนาทีและมีระยะหวังผลที่ สาม กิโลเมตร หากดูในเรื่องของออปชั่นคันนี้ถือว่าดูดีครบตามสไตล์เทคโนโลยียุคใหม่เลยนะครับผม แต่ว่าจำนวนในห้องผู้โดยสารเนี่ยรับได้เพียงแค่ หก คน ความเร็ววิ่งได้สูงสุด เจ็ดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ถือว่ายังน้อยกว่ารถหุ้มเกราะทางฝั่งรัสเซียอยู่นะ ถึงว่านะครับผมรถมันคันเล็กๆ ราคาก็แพงด้วย ปัญหามันอยู่ตรงนี้นี่แหละ เพิ่มตังค์อีกนิดหน่อยเนี่ย ไปซื้อรถถังดีกว่า
You know I'm take, take, taking that crown from you. I ain't worried about you, I ain't So let me break, break, break it all down for you.
อันดับที่ สาม ระบบป้องกันภัยทางอากาศ มิส มีราคาโคตรจะแพงถึงระบบละ สี่ร้อยสามสิบห้า ล้านดอลลาร์สหรัฐ ตามที่รัฐบาลเยอรมันเคยประกาศแผนไว้หรือคิดเป็นเงินไทยณเวลานี้คือ หนึ่งหมื่นห้าพันสองร้อย ล้าน เป็นระบบที่ไม่ใช่แพงธรรมดานะครับผม คือมันเป็นระบบที่มีราคาแพงมหาศาลอย่างมากๆ นึกว่าระบบที่เราไปซื้อมาจากจีนแพงแล้วนะ แต่แตะ หนึ่งพัน ล้านเจอตัวนี้เข้าไป ราคานี้เนี่ยเอาไปซื้อเรือฟริเกตภูมิพลได้อีกลำเลยทีเดียวแม้กระทั่งสหรัฐที่ว่าจะซื้อจะซื้อยังถอนตัวออกเลย ซึ่งราคานี้ถามว่าเกินไปไหมก็ต้องบอกไปว่าเกิน แต่มันก็ไม่ได้เกินไปจากความสามารถและการพัฒนาเลย เพราะนี่เป็นระบบป้องกันภัยทางอากาศที่มีเวอร์ชั่นการเลียนแบบมาจากแพทริออตของสหรัฐ แม้กระทั่งตัวขีปนาวุธหรือระบบบางอย่างยังดึงมาจากแพทริออตเลยด้วยซ้ำไป และหากจะใช้คำว่ามันเป็นการผลิตภายใต้ประเทศเยอรมันประเทศเดียวก็ไม่ใช่ เพราะยังมีสหรัฐและอิตาลีร่วมลงทุนในการพัฒนาระบบป้องกันภัยทางอากาศตัวนี้อยู่ด้วย โดยศักยภาพก็ไม่ธรรมดาทั่วๆไป มันมีระยะการยิงไกลสูงสุดที่ สี่สิบ กิโลเมตร ขึ้นไปที่ระดับความสูงได้สูงสุด ยี่สิบ กิโลเมตร โดยทั้งระบบจะมีอุปกรณ์ สี่ รายการ ไม่ว่าจะเป็นรถฐานยิงที่สามารถติดตั้งตัวขีปนาวุธได้สูงสุด แปด ลูก เรดาร์ตรวจการระยะไกล รถบัญชาการ และรถเรดาร์ตรวจการความถี่สูง อันดับที่สอง ระบบป้องกันภัยทางอากาศ IRIS-T รุ่น เอส แอล ต่างๆ มีราคาเฉลี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสอง ล้านเหรียญสหรัฐ หรือตีเป็นเงินไทย เอาตัวเลขกลมๆไปเลยนะ คือหนึ่งระบบจะอยู่ที่ ห้าพัน ล้านบาท นี่ก็ถือเป็นอีกหนึ่งระบบที่ได้รับความนิยมและบ้านเราน่าจะรู้จักกันดีเลย กับความโด่งดังของมันที่กองทัพอากาศไทยก็ซื้อเข้ามาใช้กับเครื่องบินรบกิฟเพน เอฟ สิบหก เอฟ ห้า เหมือนกัน แต่เวอร์ชันของเยอรมันจะเป็นแบบขีปนาวุธพื้นสู่อากาศเป็นระบบป้องกันภัย โดยในหนึ่งระบบนั้นจะประกอบไปด้วยยานพาหนะอยู่ สาม ชิ้น นั่นก็คือ หนึ่ง เลยเป็นรถฐานยิง ซึ่งรถฐานยิงแต่ละคันสามารถจุขีปนาวุธได้สูงสุด หก ลูก และตัวที่สองก็เป็นรถบัญชาการรถทั่วไป และตบท้ายด้วยรถเรดาร์ประจำตัว โดยตัวขีปนาวุธมันมีระยะในการยิงไกลสูงสุด สี่สิบ กิโลเมตร แต่ระดับขึ้นไปที่ระดับความสูงสูงสุด ยี่สิบ กิโลเมตร ซึ่งตัวขีปนาวุธเองก็ถือว่าประสบความสำเร็จและมีเทคโนโลยีที่แม่นยำมากๆเลยอีกหนึ่งตัว เพราะมันก็ถือเป็นอาวุธที่ร่วมกันพัฒนามาจากความร่วมมือของสหภาพยุโรปด้วยเช่นกัน อันจะเข้ามาทำลายเป้าหมายด้วยหัวรบระเบิดแรงสูงที่มีน้ำหนักมากถึง สิบเอ็ด กิโลกรัม ซึ่งมันก็ขึ้นอยู่กับเวอร์ชันและคุณสมบัติของตัวขีปนาวุธด้วย อันดับที่หนึ่ง ระบบป้องกันภัยทางอากาศ Skynet มีราคาเริ่มต้นกันอยู่ที่ เก้าสิบหก ล้านดอลลาร์สหรัฐ ตามที่มีดีลลับในการเซ็นสัญญากับยูเครน หรือตีเป็นเงินไทยเนี่ย มีตัวเลขแตะมาที่ สามพันสี่ร้อย ล้านกันเลยทีเดียว แค่ระบบนี้เนี่ยนะ สามพัน ล้านกว่าบาท คือแพงมากนะครับผม ถามว่าเชื่อใจก็เชื่อใจแหละนะ ทั้งคุณภาพ และความแม่นยำที่เป็นเทคโนโลยีจากประเทศเยอรมันแต่ราคานี้เนี่ย แล้วเป็นปืนกลด้วยส่วนตัวผมคิดว่ามันแพงเกินไปจริงๆ แม้จะมีราคาถูกกว่าตัวขีปนาวุธในยุโรปหรือสหรัฐก็ตาม ถึงว่าหลายๆประเทศที่ทุนไม่ได้หนา ถึงเลือกที่จะไปใช้ระบบป้องกันภัยทางอากาศจากรัสเซียฝรั่งเศสหรือจีนแทน แต่ก็คาดว่าจะลดลงมาได้นิดหน่อยเพราะดีลการขายให้กับยูเครนมันมีพ่วงไปกับรถบรรทุกด้วย ตัวปืนจะใช้กระสุนขนาด สามสิบห้า มิลลิเมตร ซึ่งถือเป็นกระสุนที่หายากเลยนะ กระสุนค่อนข้างจะมีความเฉพาะทางเห็นได้น้อยมากๆ จะมีการใช้อยู่เพียงแค่ไม่กี่ประเทศอย่างเช่นเยอรมัน สวิตเซอร์แลนด์ หรือแอฟริกาใต้ กระสุนประเภทนี้เนี่ยจะอยู่ในปืนกลต่อต้านอากาศยานอย่างเช่น Orion จี ดี เอฟ Donnel สามสิบห้า ปืนกลรบเรือ อันมีระยะการยิงอยู่ที่ สี่ กิโลเมตร อัตราการยิง หนึ่งพัน รอบต่อนาทีถือว่าสูงเอาเรื่องเหมือนกัน และก็แน่นอนด้วยความที่มันเป็นกระสุนปืนธรรมดา มันเลยไม่สะทกสะท้านต่อระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ใดๆเมื่อทำการยิงออกไป ซึ่งมันเหมาะอย่างมากในการใช้ป้องกันพวกเป้าหมายโดรนขนาดเล็กๆ ขีปนาวุธหรือเฮลิคอปเตอร์ ส่วนระบบการตรวจจับตามรายงานแล้วเนี่ยที่จริงมันสามารถลิงก์ได้กับระบบเรดาร์ของทหารทั่วไปเลย แต่หากต้องการซื้อแบบครบชุด เยอรมันก็มีชุดเรดาร์ไว้ให้ด้วยเป็นเรดาร์ค้นหาสามมิติความถี่สูงๆเลย เพื่อใช้ตรวจจับเป้าหมายขนาดเล็กๆที่มีระยะในการตรวจจับ ห้าสิบ กิโลเมตร และนี่คืออาวุธทั้งเจ็ดอันดับ ซึ่งต้องบอกเลยว่าอาวุธที่ผมเอามาในวันนี้ ส่วนตัวไม่ได้คัดในเรื่องของราคามานะครับผม มันแพงโดยธรรมชาติอยู่แล้ว บอกทุกคนอย่างนี้ก่อนเดี๋ยวจะหาว่าไม่ได้บอกกัน แล้วนี่คือการเช็คราคาอาวุธจากค่ายของเยอรมันยุคใหม่ และหลาย ๆ ตัวที่น่าสนใจทุกคนคิดเห็นยังไงเมื่อเทียบกับคุณภาพ และ branding ที่มาจากเยอรมันก็ลองคอมเมนต์พูดคุยกันมาได้เลยนะ ส่วนตัวผมวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use.